TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า RedLife สำหรับคนที่ต้องการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทาง Netflix RedLife เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่แม่ลูกคู่หนึ่งที่แม่นั้นมาปลุกลูกสาวที่มีชื่อว่าส้มให้รีบตื่นขึ้นมาเพื่อเก็บข้าวของแม่ของเธอนั้นมีชื่อว่าอ้อยซึ่งอ้อยนั้นพาลูกสาวหนีสามีของเธอไปอยู่ที่อื่นตัดมาที่กลุ่มโจรฉกชิงวิ่งราวพวกเขานั้นประกอบไปด้วยเต๋อเคียงเอกแล้วก็ฟิลพวกเขานั้นเพิ่งไปปล้นมาแต่ว่าเงินก็ได้ไม่เท่าไหร่จึงออกไปปล้นซ้ำขณะนั้นพวกเขาก็เห็นเหยื่อเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ถือกระเป๋าอยู่พวกเขานั้นพากันวิ่งสลับกันไปสลับกันมาเพื่อจัดการกับผู้ชายคนนี้และฉกกระเป๋าไปแต่ว่าเมื่อถึงคิวของเอกเอกกลับถูกผู้ชายคนนี้นั้นจับขาไว้เอกจึงเรียกให้เต๋อนั้นเข้ามาช่วยแต่เต๋อนั้นกลับไม่กล้าและยืนนิ่งๆจึงทำให้ฟิลแล้วก็เคียงต้องย้อนกลับมาช่วยขณะนั้นเองก็มีผู้เจ้าหน้าที่นั้นโผล่มาแล้วก็วิ่งไล่จับเต๋อเดือดร้อนมาถึงไมค์แฟนของเต๋อที่เธอนั้นต้องมาเคลียร์ให้เพราะเธอนั้นรู้จักกับตำรวจที่นี่เพราะว่าเป็นลูกค้าของเธออยู่แล้วและขอให้เขานั้นช่วยปล่อยไปได้ไหมถ้าเกิดว่าจับไปเธอก็ไม่มีเงินมาประกันตัวหรอกจึงทำให้ตำรวจคนนี้นั้นยอมซึ่งเต๋อก็ต้องทนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ตัดมาที่ส้มแล้วก็แม่ซึ่งอ้อยได้พาส้มย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆโดยคำแนะนำจากพี่ที่รู้จักที่มีชื่อว่าป้าแมวป้าแมวได้บอกไปว่าที่นี่เนี่ยมันอาจจะเก่าหน่อยให้อ้อยนั้นรีบทำงานหาเงินจะได้มีเงินมาจ่ายค่าเช่าอ้อยจึงบอกว่าแต่เธอมีน่ะเธอไม่เบี้ยวหรอกและป้าแมวก็บอกไปว่าหาซื้อกรน่ะมาล็อกประตูซะแถวนี้น่ะมันมีคนพาลูกค้าขึ้นมาเยอะส้มกำลังโตเป็นสาวแล้วด้วยในคืนนั้นส้มเธอก็นอนคิดอะไรบางอย่างและนอนไม่หลับตื่นมาในตอนเช้าอ้อยก็มามัดผมให้กับลูกสาวเพื่อให้ลูกสาวนั้นไปเรียนแต่เมื่อเธอนั้นมาโรงเรียนก็ถูกคุณครูนั้นเรียกเข้ามาพบเรื่องที่ว่าเธอนั้นค้างค่าเทอมถ้าเกิดว่าเธอนั้นยังไม่จ่ายมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เรียนต่อตัดมาที่เต๋อหลังจากที่เขานั้นออกจากโรงพักก็กลับมาหาพวกของเคียงเพื่อมาขอส่วนแบ่งพวกเขาจึงแซวไปว่าเต๋อน่ะไม่ได้ทำอะไรเลยยังจะมารับส่วนแบ่งอีกเต๋อจึงบอกไปว่าไม่ใช่เอกเหรอที่ทำให้แผนมันพังเอกจะบอกว่าถ้าพูดแบบนี้มาใส่เดียวกันดีกว่าและเคียงก็บอกให้ใจเย็นๆแล้วก็เอาส่วนแบ่งมาให้กับเต๋อแต่เต๋อนั้นได้ส่วนแบ่งเพียงแค่นิดเดียวเขาจึงบอกว่าถ้าครั้งหน้าได้แค่นี้เขาไม่ทำแล้วเอกจึงแซวไปว่าเต๋อนั้นมีเมียเป็นไม้ก็ดีเหมือนกันมาน่ะเคลียร์ได้ทุกอย่างซึ่งเต๋อนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เอกมาพูดแบบนี้เขาจึงเดินหนีไปซึ่งขณะนั้นเขาได้เดินผ่านส้มที่เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนในตอนนั้นแม่ของส้มกำลังอยู่กับลูกค้าประจำซึ่งเขานั้นก็แก่มากๆแล้วซึ่งอ้อยก็บอกกับปู่คนนี้ไปว่าเดี๋ยวเธอจะบริการเป็นอย่างดีขณะนั้นเองส้มที่กลับมาก็ต้องมาได้ยินแม่นั่งคุยกับแขกอยู่เธอจึงเดินหนีไปและไปรออยู่ตรงล็อบบี้เธอไปนั่งข้างๆลุงที่มีชื่อว่าลุงกั๊กเขาเป็น แอล จี บี ที คิว และถามกับส้มไปว่าส้มไม่ตรวจเลือดเหรอพอตอนนี้มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลมาตรวจเลือดถ้าใครตรวจนั้นได้สองร้อยบาทแต่ส้มก็บอกว่าไม่ตรวจจึงถามกั๊กไปว่ากั๊กไม่ตรวจบ้างเหรอกั๊กจึงบอกว่าเขานั้นไม่ตรวจหรอกเลือดนะเดี๋ยวเขานั้นรอรับยาทีเดียวเลยเมื่อส้มขึ้นมาบนห้องหาแม่แม่ก็เอาเงินที่ได้มาไปซื้อ เค เอฟ ซี มาให้ส้มกินส้มจึงบอกไปว่าที่โรงเรียนน่ะเขาทวงค่าเทอมแล้วนะแม่จึงบอกว่าเดี๋ยวเธอจะหาเงินมาจ่ายให้ตัดมาที่เต๋อเมื่อเขากลับเข้ามาหาไมค์เขาจึงถามไปว่าไมค์นั้นไปนอนกับไอ้ตำรวจพวกนั้นมาใช่ไหมซึ่งไมค์ก็บอกว่าแล้วต้องทำยังไงล่ะไม่มีเงินไปประกันตัวนี่นาเธอจึงถามเต๋อไปว่านี่เต๋อหึงเหรอถ้าหึงก็บ้าแล้วเพราะว่าเธอนั้นทำงานแบบนี้เต๋อจึงบอกไปว่าเขานั้นเข้าใจนะแต่ทำไมไมค์ต้องไปบอกคิดถึงบอกฝันดีลูกค้าด้วยไมค์จึงบอกว่าก็แค่ลูกค้าประจำเท่านั้นถ้าเต๋อนั้นรับไม่ได้เราเลิกกันเลยไหมล่ะแล้วเธอก็เดินหนีไปหลังจากนั้นเต๋อก็เซ็งๆจึงจะไปใช้บริการสาวบริการบ้างแต่คนที่เขานั้นเลือกก็คือป้าอ้อยนั่นเองอ้อยจึงมาเปิดห้องให้เต๋อจึงถามว่าเต๋อนั้นมีเงินไหมเต๋อจึงบอกว่าไม่มีอ้อยจึงบอกว่าเซ็งมากเสียเงินเปิดห้องแล้วแล้วก็บอกให้เต๋อนั้นกลับไปได้ละเธอจะนอนเต๋อจึงถามไปว่าไม่ด่าเขาหน่อยเหรออ้อยจึงบอกว่าเต๋อไม่ปล้นเธอก็ดีแล้วเธอน่ะเคยเจอมาหลายรูปแบบบอกก่อนแบบเต๋อน่ะก็ดีบางคนน่ะไม่บอกเลยแถมยังมาปล้นเงินของเธอไปอีกเธอน่ะต้องหาเงินเลี้ยงลูกเต๋อจึงถามไปว่าทำอาชีพแบบนี้มีลูกได้ด้วยเหรอเธอจึงบอกว่ามีสิแล้วก็บอกกับเต๋อว่าอย่ามายุ่งกับลูกของเธอนะในคืนนั้นเต๋อเขาก็นอนได้ยินเสียงไม้นั้นร้องไห้เขาจึงหันไปคุยกับไม้และบอกว่าอย่าพูดเรื่องเลิกอีกได้ไหมต่อไปเขาจะไม่ทำแล้วเขาจะไปหางานดีๆทำซึ่งไม้ก็ขอให้เต๋อนั้นสัญญาว่าอย่ากลับไปปล้นอีกเต๋อก็รับปากหลังจากนั้นทั้งสองคนก็จัดการสมบัติเหตุกันอย่างเมามันเช้าวันต่อมาไม้ได้ปลุกเต๋อให้แต่งตัวเพื่อพาเต๋อไปจดทะเบียนสมรสกันเพื่อเป็นการยืนยันว่าเธอจะไม่ทิ้งเต๋อไปไหนเต๋อจึงบอกกับไม้ไปว่าน่าเสียดายเนอะที่เราแต่งงานกันแต่กลับไม่มีแหวนเลยไม้จึงบอกว่าไม่เป็นไรเราจะไปหาเงินมาจากไหนล่ะตัดมาที่โรงเรียนของส้มขณะที่เธอนั้นเข้าห้องน้ำอยู่เธอก็เห็นว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งเลือดออกที่มือซึ่งเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากจึงเข้าไปปิดน้ำรุ่นพี่ของเธอคนนี้มีชื่อว่าพีชเธอจึงถามกับส้มไปว่าคิดว่าเธอนั้นเป็นอะไรเหรอแต่ส้มก็บอกว่าไม่รู้เธอจึงเอาพลาสเตอร์ขึ้นมาแปะแผลตัดมาในตอนที่ส้มนั้นรอเรียนอยู่ในห้องซึ่งก็มีพวกรุ่นพี่ที่เป็นพวกกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์มาคัดลีดจึงมาถามว่าเด็กคนไหนต้องการจะเป็นลีดบ้างซึ่งก็มีหลายคนที่สนใจส้มที่นั่งมองเฉยๆโดยที่ไม่ได้ยกมือหรือเสนอตัวแต่อย่างใดแต่พีชก็บอกกับเพื่อนของเธอไปว่าเธอสนใจเด็กคนนี้แล้วก็เดินไปกระซิบข้างๆหูของส้มและบอกส้มไปว่าให้เธอนำมาคัดลีดด้วยนะตัดมาในตอนที่ส้มนั้นกลับมาที่อพาร์ตเมนต์เธอได้เข้ามาในห้องของเจ๊กั๊กแล้วก็เห็นรูปของเจ๊กั๊กสมัยที่เธอนั้นเป็นดาวโชว์ ส้มจึงถามไปว่าไปเต้นให้คนอื่นดูแบบนั้นคนตั้งเยอะไม่อายบ้างเหรอเจ๊กั๊กจึงบอกไปว่าไม่อายหรอกขณะที่คนนั้นดูเราแล้วก็ชอบเราจึงทำให้เราได้รู้ว่าเขานั้นอยากได้เรายังไงล่ะซึ่งส้มก็ไปหยิบแผ่นเพลงแผ่นหนึ่งขึ้นมาเจ๊กั๊กจึงเล่าเรื่องราวของเพลงเพลงนั้นให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องราวของงานงานหนึ่งที่มีคนนั้นเต้นรำกันแล้วก็ดันให้ผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งเข้ามาพบรักกันเป็นครั้งแรกส้มจึงบอกไปว่ามันโรแมนติกมากๆเลยแต่เจ๊กั๊กก็เล่าต่อไปว่าแต่คนกลุ่มนั้นที่เต้นรำอยู่ก็ดันให้ทั้งคู่นั้นแยกจากกันเช่นเดียวกันในวันต่อมาเต๋อเขาจึงไปทำงานขนของเพื่อแลกเงินเพียงแค่เล็กน้อยซึ่งมันก็ยากลำบากไม่เหมือนกับตอนที่เขาไปปล้นหลังจากนั้นไมค์ก็พาเต๋อมาที่เรือนจำเธอมาเยี่ยมพ่อของเธอที่ติดคุกอยู่ที่นี่พ่อนั้นถามกับไมค์ไปว่าไมค์นั้นเป็นอย่างไรบ้างไมค์จึงบอกว่าตอนนี้เธอทำงานแล้วก็แต่งงานแล้วนี่แฟนของเธอเธอจึงแนะนำเต๋อให้กับพ่อของเธอได้รู้จักพ่อของเธอจึงถามไปว่าเต๋อนั้นทำงานอะไรไมค์จึงบอกไปว่ารับจ้างขนของน่ะพ่อจึงบอกว่าดีงานสุจริตดีลูกสาวของเขาน่ะเขาดูแลมาอย่างดีนะไม่เคยตีถ้าใครได้ลูกสาวของเขาไปก็ถือว่าเป็นโชคดีดูท่าแล้วเต๋อก็จะเป็นคนที่ฉลาดถึงมาเลือกไมค์บางคนน่ะไม่ทำอะไรหรอกก่อลูกสาวเขากินไปวันๆซึ่งประโยคนี้ก็ทำให้ไมค์นั้นถึงกับขึ้นเลยแล้วบอกว่าเลี้ยงเธอดีภาษาอะไรถึงได้ทิ้งเธอไปอยู่ในคุกแบบนี้แล้วเธอก็บอกไปว่าเต๋อน่ะไม่ได้ทำงานรับจ้างหรอกแต่มันปล้นเขากินคราวนี้ล่ะพ่อพอใจหรือยังและเธอก็เดินหนีไปเลยตัดมาในตอนที่ส้มเธอมาคัดลีแต่ว่าเธอนั้นยังไม่เจอใครนอกจากพีซซึ่งพีซเธอก็ถอดกางเกงพละของเธอให้กับส้มเพราะว่าส้มนั้นไม่มีกางเกงจะมาซ้อมเต้นตัดมาที่แม่ของส้มเธอนั้นมานั่งทำงานอยู่ตรงหน้าอพาร์ตเมนต์ซึ่งทุกคนก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีอะไรกินอาชีพอย่างเราน่ะอายุก็มากขึ้นเรื่อยๆแถมเจ๊อ้อยยังต้องเลี้ยงลูกอีกด้วยเก่งมากๆแต่กลับไปที่ส้มขณะที่ทุกคนนั้นกำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าชุดรีดต้องจ่ายถึง ห้าพัน บาทและก็ต้องมัดจำครึ่งหนึ่งก่อนซึ่งเมื่อส้มได้ยินแบบนั้นเธอก็ถึงกับหน้าเสียไปเลยเพราะว่าเธอนั้นไม่มีเงินมาจ่ายพีทได้ชวนส้มนั้นไปกินข้าวด้วยกันและขณะนั้นเองส้มก็เดินผ่านในตรงที่แม่มานั่งรอแขกอยู่แต่เธอกลับทำไม่รู้จักแม่ซึ่งแม่ก็มองส้มเหลืองตาละห้อยที่ส้มนั้นทำแบบนี้หลังจากนั้นพีทก็พาส้มไปเจอกับเพื่อนๆของเธอซึ่งทุกคนนั้นดูรวยมากๆและร้านอาหารนี้ก็เป็นร้านอาหารที่มีแต่อาหารราคาแพงๆพีทจึงจะสั่งให้กับส้มและส้มก็ฟังทุกคนนั้นคุยกันเรื่องไปเที่ยวเมืองนอกทุกคนนั้นดูดีมี connection หลังจากกินข้าวกันเสร็จพีทก็พาส้มไปเที่ยวที่ผับทุกคนนั้นก็เต้นกันอย่างสนุกสนานหลังจากนั้นส้มก็กลับมาที่บ้านแม่เธอก็กำลังกึ่มๆเพราะว่าดื่มไป แม่จึงถามไปว่าส้มนั้นกินอะไรมาหรือยัง ให้ส้มมานั่งสิ เดี๋ยวเธอแกะพะโล้ที่ส้มนั้นชอบไม่กิน แต่ส้มก็บอกไปว่าเธอไม่กินหรอก เพราะเธอนั้นเพิ่งกินข้าวมา เธอไปกินข้าวกับเพื่อนมา ส้มจึงบอกกับแม่ไปว่า เธอนั้นอยากหางานเสริมทำ ซึ่งก็ทำให้แม่นั้นโกรธมาก ส่งให้ไปเรียนสบายๆกลับไม่ชอบ กลับจะหางานทำ อยากโดนมากนักเหรอ ส้มจึงบอกไปว่าแล้วแม่ ส่งเธอไปเรียนโรงเรียนแบบนั้นทำไม ให้เธอนั้นอายคน ถ้าแม่ไม่มีเงินไปจ่ายเขา ส้มจึงเดินหนีไปและลงไปที่ห้องของเจ๊กั๊ก เจ๊กั๊กจึงชวนส้มคุยเกี่ยวกับเรื่องดอกตีนเป็ด ที่ว่าดอกนี้มันเหมือนดอกของปีศาจ เธอได้ดอกนี้จากแฟนของเธอ แล้วก็บอกกับส้มไปว่า นาน่ะ ตรงป้ายรถเมล์ตรงนั้น เธอเป็นคนไปส่งแฟนของเธอเพื่อกลับไปที่บ้านต่างจังหวัด และสัญญาว่าจะกลับมาหาเธอเร็วๆ แต่นี่ก็ผ่านไปสิบปีแล้ว เจ๊กั๊กยังรอแฟนของเธออยู่เลย เจ๊กั๊กจึงถามส้มไปว่า แล้วส้มล่ะ มีความรักบ้างหรือยัง ตัดมาที่เต๋อ เขามารอรับมาอยู่ ซึ่งมายก็เพิ่งลาลูกค้า และทั้งสองคนก็ไปนั่งชิงช้าเล่นกัน พรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของไมค์ เธอจึงถามไปว่าไมค์ไม่ไปทำงานพรุ่งนี้ดีไหม แล้วก็สั่งอะไรมากินกัน แต่เต๋อนั้นก็ไม่ตอบ แล้วก็มองเหม่อลอยออกไปข้างนอก วันต่อมา ส้มขึ้นมานั่งบนดาดฟ้ากับพีชที่มานั่งสูบบุหรี่อยู่ เธอได้ถอดวิกผมออก ซึ่งผมที่แท้จริงของเธอนั้นเป็นสีฟ้า พีชจึงพูดเกี่ยวกับเรื่องหมีขั้วโลกเหนือให้กับส้มได้ฟัง ว่าหมีขั้วโลกเหนือน่ะ ตัวเมียกับตัวผู้มันจะผสมกัน แต่หลังจากนั้นพวกมันก็จะแยกจากกันไป สุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอยู่ดี ส้มจึงบอกไปว่าเธอก็อยากจะไปจากชีวิตแบบนี้เหมือนกัน แต่มาที่อ้อย เธอมาขอยืมเงินจากปู่ลูกค้าประจำของเธอถึง สามหมื่น บาท ปู่จึงบอกไปว่าใครก็ต้องการเงินทั้งนั้น ลูกของเธอน่าจะซื้อบ้านก็ไม่มีเงินไปดาวเขา ปู่จึงบอกไปว่าก็บอกแล้วไงว่าให้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็พาลูกสาวมาด้วย จะได้มาช่วยกันดูแลบ้าน จะได้ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าให้มันเปลืองเงิน แต่กลับมาที่เต๋อ ขณะนั้นเขาก็นั่งอยู่กับพวกของเคียง แต่กำลังนั่งเหม่อลอย ในขณะที่พวกของเคียงกำลังวางแผนจะออกไปปล้นอีก ขณะที่พวกเขากำลังเริ่มแผนการ เต๋อก็ได้เดินผ่านฝรั่งคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็เห็นว่าฝรั่งคนนั้นเป็นพ่อของไมค์ด้วยความโกรธที่พ่อของไมค์นั้นเคยพูดดูถูกเขาไว้ หน้ามืดตามัว เขาจึงเดินเข้าไปจัดการกับฝรั่งคนนั้นคนเดียว แล้วก็วิ่งฉกเอาของไป จึงทำให้พวกของเคียงนั้นตกใจเป็นอย่างมาก เคียงได้เข้ามาต่อว่าเต๋อว่าเต๋อทำแบบนี้ทำไมมันผิดแผนนะ อาจจะเกิดเรื่องขึ้นก็ได้ แต่ว่าพวกของฟิลแล้วก็เอกมาลื้อกระเป๋าของฝรั่ง ก็เห็นว่ามันมีเงินมากมาย เต๋อจึงเข้ามาแย่ง และบอกว่านี่ของเขา หลังจากนั้นพวกเขาก็เอาเงินที่ได้มาปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน แถมยังออกปล้นกันอย่างถี่ยิบกว่าเดิมด้วย ในเช้าวันต่อมา ไม้ได้ตื่นขึ้นมา แล้วก็บอกกับเธอไปว่า เธอต้องออกไปทำงานแล้ว แล้วเจอกันนะ ซึ่งเต๋อก็ยิ้มอย่างมีเลสไน เขาไม่ยื้อแฟนของเขาไว้เหมือนปกติ ตัดมาที่ส้ม ในตอนที่เธอนั้นกลับมาที่บ้าน แม่ของเธอกำลังรีดผ้าอยู่ แล้วก็บอกกับส้มไปว่าเอาเงินนี่ไปสิ เธอนั้นได้เงินมาก้อนหนึ่ง ให้ส้มนั้นเอาไปจ่ายค่าเทอม ส้มจึงถามไปว่าเอาเงินมาจากไหน แต่ว่าแม่ก็บอกไปว่าไม่ต้องรู้หรอก หลังจากนั้นเต๋อเขาก็มาที่ร้านเพชร พอต้องการจะมาซื้อแหวนให้กับไมค์แล้วก็มายืนนับเงินอยู่ตรงหน้าร้าน ในเย็นวันนั้นส้ม ซึ่งเธอนั้นมาที่คอนโดของพีท แล้วก็เห็นรูปที่พีทนั้นถ่ายคู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งพีทก็เอาชุดมาให้ส้มเปลี่ยน เพื่อจะไปเล่นน้ำกัน ส้มได้ถามพีทไปว่ารูปที่พีทนั้นถ่ายคู่ด้วย ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร พีทจึงเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะชื่อพลอย เป็นพี่สาวของเธอ ได้หนีไปอยู่เกาหลีแล้ว เธอนั้นเคยอยู่กับพี่สาวและสนิทกันมาก แต่จู่ๆพี่สาวกลับเก็บข้าวของ แล้วก็ทิ้งโน้ตเอาไว้ว่าจะไปอยู่เกาหลี เธอนั้นไม่เข้าใจเลย ตัดมาที่ไมค์ขณะนั้นเองเธอกำลังยืนรับแขกอยู่ ซึ่งก็มีลูกค้าประจำของเธอมา แต่ก็ต่อเธอเหลือห้าร้อยขณะนั้นเองเต๋อก็มายืนคุยกับไมค์และบอกว่ามีเรื่องอยากจะคุยด้วย แต่ไมค์ก็บอกว่าเธอนั้นทำงานอยู่ ให้เต๋อนั้นกลับไปก่อนได้ไหม ซึ่งลูกค้าประจำของไมค์ก็บอกไปว่าแปดร้อยตามที่ไมค์นั้นตกลงไว้ก็ได้ ให้ขึ้นมาบนรถเลย ขณะนั้นก็มีรถมาบีบแตร จึงทำให้เขานั้นต้องเรียกเต๋อนั้นขึ้นมาคุยกันด้วย เต๋อต้องมาทนเห็นว่าลูกค้าผู้ชายคนนี้สวีทหวานกับไมค์ลูกค้าจึงถามไปว่านี่เพื่อนของไมค์เหรอ แต่เขาก็บอกว่าไม่ใช่ เขาเป็นผัวของไมค์ซึ่งเต๋อก็ยื่นแหวนให้กับไมค์ไมค์จึงถามไปว่าไปเอาเงินมาจากไหน นี่ออกไปปล้นมาอีกแล้วใช่ไหม ไมค์จึงบอกให้ลูกค้าขับเข้าไปในม่านรูด แล้วก็รับแหวนของเต๋อนั้นมาใส่ และไล่ให้เต๋อนั้นไปไกลๆ ตัดกลับมาที่คอนโดของพีซ เธอก็มาถามส้มว่ามีเรื่องอะไรอยากจะเล่าให้เธอฟังหรือเปล่า ส้มจึงบอกไปว่าเธอนั้นเคยโกหกว่าบ้านของเธอนั้นอยู่เยาวราช และแม่ของเธอนั้นทำงานเป็นช่างแต่งหน้า จริงๆแล้ว เธอนั้นจนมากๆ และเธอก็อาศัยอยู่ที่แฟลตเก่าๆ ส่วนแม่ของเธอน่ะไม่ได้ทำงานเป็นช่างแต่งหน้าหรอก เป็นหญิงสาวขายบริการ ซึ่งพีทฟังก็ไม่ได้รู้สึกตกใจแต่อย่างใด เธอจึงเล่าต่อไปว่าคอนโดที่เธออยู่ไม่ใช่คอนโดของเธอจริงๆ แม่ของเธอนั้นเป็นนายหน้า เธอจึงแอบเข้ามาอยู่เท่านั้น ตัดกลับมาที่เต๋อ ซึ่งเขาพังประตูเข้ามาในห้องที่ไมค์กำลังรับแขกอยู่ แล้วก็มาขโมยกุญแจรถของลูกค้าของไมค์และขี่หนีออกไป ตัดกลับมาที่ส้มกับพีซ ซึ่งพีซนั้นชวนส้มไปอยู่ที่เกาหลีด้วย เพราะว่าเธอนั้นจะย้ายไปอยู่เกาหลี ซึ่งส้มก็ตอบตกลง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็จูบกัน และจัดการสบัติเหตุกันอย่างเมามัน ตัดกลับมาที่เต๋อ เขานั้นออกมาเพื่อระบายอารมณ์ แต่กลับได้เจอกับด่านตำรวจอยู่ตรงหน้า ซึ่งเต๋อก็ตัดสินใจขับฝ่าด่านไป และก็ทะลุตกคลองน้ำไปเลยในวันต่อมาส้มก็ไม่สามารถติดต่อกับพีทได้อีกเลยและก็ไม่เจอเธอจู่ๆเธอก็หายตัวไปเมื่อมาคุยกับพวกเชียร์ลีดเดอร์พวกเขาก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าพีทหายไปไหนก็ไม่รู้ถามส้มส้มก็ไม่รู้เหมือนกันและพวกเธอก็บอกกับส้มไปว่าถ้าส้มนะไม่จ่ายค่าลีดพวกเธอก็จำเป็นต้องคัดส้มออกนะหลังจากเหตุการณ์ที่เต๋อขับรถฝ่าด่านตำรวจเขาก็ต้องไปติดคุกถึงสองเดือนเมื่อเขานั้นกลับมาก็พบว่าตอนนี้ไมค์เธอได้มีสามีใหม่ไปแล้วคนคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นไกลนั่นคือเคียงนั่นเองเต๋อนั้นโกรธเป็นอย่างมากว่าทำไมไมค์ไม่รอเขาไมค์จึงบอกว่าแล้วใครใช้ให้เต๋อไปติดคุกแบบนั้นล่ะจู่ๆเต๋อก็ทิ้งไมค์ไปอีกเหมือนพ่อของเธอแต่ว่าเต๋อก็บอกไปว่าเขานั้นขออยู่ด้วยได้ไหมเขาไม่มีที่ไปถ้าเกิดว่าหางานได้เมื่อไหร่เขาจะไปทันทีเรื่องราวตัดมาที่ส้มซึ่งในตอนนี้ส้มพยายามตามหาว่าบ้านของพีทที่แท้จริงนั้นอยู่ไหนจนเธอนั้นเจอและเธอก็แอบเข้ามาในบ้านแล้วก็เห็นว่ามีรูปที่เธอนั้นถ่ายคู่กับพ่อเลี้ยงของเธอที่พยายามโอบแขนของเธออยู่ด้วยพีทเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนะเธออยู่กับแม่อะไรอะไรมันก็ดีแต่แม่ก็พาพ่อเลี้ยงเข้ามาและพ่อเลี้ยงก็พยายามลวนลามเธอด้วยเมื่อเธอนั้นไปเปิดลิ้นชักเธอก็เห็นว่ามันมีรูปของพีชที่ถ่ายคู่กับพี่สาวส้มจึงเก็บรูปนี้ไปและเธอก็มานอนร้องห่มร้องไห้อยู่บนเตียงของพีชหลังจากนั้นเธอก็แอบออกมาที่ด้านนอกโดยไม่ให้มีใครเห็นและเธอก็มาขูดรถพ่อของพีชตัดมาในคืนนั้นซึ่งเต๋อก็ต้องนอนร้องไห้แล้วก็ต้องฟังเสียงที่ทั้งสองคนนั้นสวีทวิดวิวกันส่วนส้มก็มานั่งรอพีชที่หน้าคอนโดเธอนั้นเคยทักไปหาพีชและถามว่าพีชนั้นอยู่ไหนโกรธอะไรเธอหรือเปล่าเธออยากไปหาที่คอนโดได้อยู่ไหมตอนแรกพีชก็อ่านหลังๆเธอก็ไม่ตอบเลยซึ่งจู่ๆไฟที่คอนโดมันก็เปิดขึ้นส้มที่เห็นแบบนั้นเธอจึงรีบไปเคาะประตูแต่เป็นฝรั่งคนหนึ่งเมื่อส้มได้เห็นแบบนั้นเธอจึงรีบหนีไปเลยตัดมาในวันต่อมาเตอนั้นแกล้งทำตาตกแตกเพื่อสร้างสถานการณ์ว่าเขานั้นได้รับบาดเจ็บไมค์จึงเข้ามาทำแผลให้และถามว่าทำไมทำอะไรไม่ดูเลยเตอจึงบอกไปว่าเขานั้นขอโทษเราต้องกลับมาคืนดีกันได้ไหมเขายังรักเธออยู่นะเราไม่ได้รักกันแล้วเหรอแต่ไมค์นั้นก็ไม่เอาด้วยเพราะว่าตอนนี้เธอมีเคียงอยู่แล้วตัดมาที่ส้มเมื่อเธอกลับมาที่ห้องแม่ก็มาต่อว่าส้มว่าทำไมส้มไม่เอาเงินไปจ่ายค่าเทอมเพราะตอนนี้ทางโรงเรียนนั้นโทรมาว่ายังไม่ได้จ่ายค่าเทอมเลยนะส้มจึงบอกไปว่าเธอเอาเงินไปซื้อตั๋วเครื่องบินหมดแล้วแม่จึงถามว่าซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรเธอจึงบอกว่าเธอจะไปเกาหลีกับรุ่นพี่แม่จึงด่าว่าส้มว่าส้มนั้นเอาเงินไปซื้อตั๋วเครื่องบินไปให้คนอื่นแบบนี้เหรอรู้ไหมว่าเธอนั้นยากลำบากกว่าจะหาเงินมาให้ส้มจึงบอกไปว่าส้มจะมีชีวิตแบบนี้และมันทำไมเหรอสุดท้ายแล้วส้มก็คงไม่ต่างอะไรจากแม่ที่ต้องทำงานเหมือนเหมือนกันเมื่อส้มพูดแบบนั้นน้ำตาของแม่ก็ไหลพรากเลยทีเดียวส้มได้มาตามหาพีทที่ร้านอาหารที่เธอนั้นเคยมากินกับพีทแล้วก็ได้เจอกับเพื่อนๆของพีททุกคนนั้นดูไม่ได้ตกใจเลยที่พีทนั้นหายตัวไป ส้มจึงถามกับทุกคนแล้วก็เอารูปที่พีทนั้นถ่ายคู่กับพลอยให้กับทุกคนได้ดู ซึ่งทุกคนก็บอกไปว่านี่นะไม่ใช่พี่สาวของพีทหรอก แต่เป็นศิลปินเกาหลีที่พีทนั้นชอบบินไปดูที่เกาหลีน่ะ พวกเขานั้นพูดไปแล้วก็หัวเราะไป ยิ่งทำให้ส้มนั้นของขึ้น และบอกว่าเพื่อนหายไปทั้งคน ไม่คิดจะตามหากันบ้างเลยเหรอ เจ เพื่อนผู้ชายในกลุ่มจึงบอกว่าคิดว่าเขานั้นคบพีทไว้ทำอะไรล่ะ ซึ่งเขาก็ทำท่าทางว่าเพื่อระบายอารมณ์เท่านั้น ซึ่งก็ทำให้ส้มนั้นโกรธมาก แล้วก็เดินหนีไป ตัดมาที่เคียงแล้วก็เต๋อ ซึ่งเต๋อนั้นชวนเคียงปล้น และบอกว่าถ้าปล้นกันได้ครั้งนี้ เขาจะยกให้กับเคียงทั้งหมดเลย แลกกับที่เคียงออกไปจากชีวิตของไมค์ซึ่งเคียงนั้นก็ตอบตกลง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็บุกมาที่บ้านที่พวกเขานั้นกำลังจะปล้น แล้วก็แอบเข้าไปในบ้าน ซึ่งพวกเขานั้นก็เข้ามาในบ้าน ขณะนั้นเองเต๋อเขาก็หยิบมีดขึ้นมา และหวังจะจัดการกับเคียง แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำ ในขณะนั้นเจ้าของบ้านก็ได้กลับมา พวกเขาจึงต้องไปหาที่ซ่อน ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของปู่ที่เพิ่งไปรับอ้อยมาอยู่ด้วยนั่นเอง ตัดกลับมาที่ส้ม ซึ่งส้มนั้นเข้ามาในห้องของกั๊กแล้วก็เจอกับป้าแมวที่มาเก็บของอยู่ เธอจึงถามไปว่าลุงกั๊กไปไหน ป้าแมวจึงบอกไปว่ากั๊กนั้นเสียไปแล้ว หลังจากที่กั๊กนั้นรู้ว่าสามีของเธอนั้นเสียชีวิตไป เธอก็ทำใจไม่ได้ ซึ่งเมื่อส้มได้รู้แบบนั้น เธอก็เสียใจเป็นอย่างมาก เรื่องราวตัดมาที่บ้านของปู่ ปู่ได้คุยกับอ้อยไปว่าทำไมไม่พาลูกมาอยู่ด้วยล่ะ คิดจะทิ้งลูกไปแบบนี้เหรอ ผู้หญิงคนเดียวจะอยู่คนเดียวได้ยังไง อ้อยจึงบอกไปว่าลูกสาวของเธอน่ะเก่ง ปู่จึงด่าว่าอ้อย และบอกว่าอ้อยน่ะทิ้งลูกทิ้งทิ้งคว้างขนาดหมามันยังรักลูกของมันเลยนะ ซึ่งอ้อยก็โกรธมาก และบอกว่าอย่าคิดว่าเธอไม่รู้นะ ที่ชอบถามถึงลูกของเธอนะ และปู่ก็เคยขโมยกางเกงในของลูกของเธอไปด้วย ปู่จึงลุกขึ้นไปตบหน้าอ้อย และบอกว่าเขานั้นปวดหลัง ไปเอายานวดบนห้องมาให้หน่อย เรื่องราวตัดมาที่ร้านอาหารที่ส้มนั้นมาทำพาร์ทไทม์ เธอได้เจอกับพวกรุ่นพี่ที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ และเข้ามาทักทายเธอ ไม่เพียงแค่ทำให้ส้มนั้นต้องอับอาย แต่ขณะนั้นเองพีทก็ได้เดินเข้ามาด้วย พีทจึงถามกับส้มไปว่าไม่ได้เจอกันนานเลยเนอะ เป็นอย่างไรบ้าง ตัดกลับมาที่อ้อย ขณะที่เธอมานั่งดูโทรศัพท์ และก็มีรูปของส้มที่ติดอยู่ตรงเคสโทรศัพท์ เธอจึงตัดสินใจเก็บข้าวของ เพื่อจะย้ายกลับไปอยู่กับส้ม ตัดกลับมาที่ร้านอาหาร ขณะที่กลุ่มเชียร์ลีดเดอร์กำลังมาถ่ายรูปเซลฟี่กัน พีทที่กำลังจะกลับ เธอจึงมาทักทายส้ม และบอกกับส้มไปว่า เธอจะย้ายไปอยู่เกาหลีแล้วนะ ขอบคุณเรื่องราวทั้งหมดที่เคยผ่านมา แล้วก็ขอโทษด้วย ส้มจึงถามไปว่าแล้วที่ผ่านมาน่ะ มันมีอะไรจริงบ้างเหรอ เธอขออะไรได้ไหม ขอให้พีทอย่าทิ้งเธอไป อะไรก็ได้ เธอไม่อยากเสียพีทไป เพราะเธอไม่เหลือใครแล้ว ซึ่งพีทก็เข้ามากอดเธอ ทั้งสองคนนั้นร้องห่มร้องไห้ แต่พีทก็ตัดสินใจบอกลาส้มและเดินหนีไปอยู่ดี เรื่องราวตัดกลับมาที่อ้อย ขณะที่อ้อยนั้นเก็บข้าวของอยู่ เธอก็เห็นว่าเต๋อยังคงแอบอยู่ในห้องนี้ ซึ่งเต๋อก็เข้ามาปิดปากอ้อย และบอกว่าจะส่งเสียงดัง แต่ว่าอ้อยนั้นก็ไม่ยอมหยุด จึงทำให้เคียงนั้นเข้าไปจัดการกับอ้อยที่ด้านหลัง เพราะว่าเขานั้นกำลังกลัวอยู่ไม่รู้จะทำอย่างไร ขณะนั้นเองส้มก็โทรมาหาแม่ แต่แม่ก็ไม่ได้รับสาย เพราะในตอนนี้เธอนั้นล้มลงไปนอนแล้ว เต๋อนั้นกลัวเป็นอย่างมาก เขียงจึงบอกกับเต๋อไปว่าเราไปช่วยกันจัดการกับปู่นั่นเถอะ เราสองคนนั้นทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าเต๋อนั้นไม่เอาด้วย เขาจึงวิ่งหนีไปที่ด้านหลังของบ้าน เขียงจึงลงไปคนเดียว ขณะที่เขากำลังจะปีนหนี เขาก็เห็นว่าปู่เอาปืนมาจ่อที่เขา ส่วนเต๋อก็วิ่งกระโดดออกไปจากที่รั้วด้านหลัง และขณะที่เขานั้นกำลังจะวิ่งหนีไป ก็ได้ยินเสียงปืน และเห็นว่าร่างของเคียงมาตกอยู่ตรงถนนพอดี เขาจึงรีบกลับมาที่ห้องของไมค์แล้วก็มานอนกอดไมค์ไมค์จึงบอกไปว่าอย่าทิ้งไมค์ไปไหนอีกนะ ไมค์เชื่อในตัวพี่เคียง ซึ่งก็ทำให้เต๋อนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก เขาจึงได้ตัดสินใจเก็บข้าวของและออกไปจากห้องของไมค์ในขณะเดียวกันส้มเธอก็เลิกงานและกำลังจะกลับไปที่แฟลตแล้วก็ตัดไปในตอนที่ส้มเธอสวมชุดนอนแล้วก็กลับมาที่ห้องของเธอ เมื่อเธอนั้นเปิดประตูก็มาเจอแม่นั้นยืนอยู่ เธอจึงเข้าไปกอดแม่แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ และเรื่องราว RedLife ก็ได้จบลง ซึ่งผมจะขอสรุปตอนท้ายนิดนึงก็แล้วกันนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าในตอนที่ส้มเนี่ยเปิดประตูเข้ามาเจอแม่ แม่ของเธอนั้นยังมีชีวิตอยู่จริงๆไหม ในตอนนี้เราไม่สามารถสรุปได้นะครับ เธอนั้นอาจจะคิดไปเองหรืออาจจะเป็นความฝัน เพราะว่าในตอนที่ส้มนะกำลังเดินกลับบ้าน มันเป็นอีกชุดหนึ่ง มันเป็นชุดทำงาน แต่ในตอนที่เธอนั้นเปิดประตูมา มันเป็นชุดนอน อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในตอนที่แม่ของส้มนะได้รับบาดเจ็บปู่อาจจะมาช่วยพาส่งโรงพยาบาลได้ทัน และแม่ของเธออาจจะรอดก็ได้ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือตรงนี้เนี่ยมันเหมือนความฝันของส้มมากๆ ส้มอาจจะฝันถึงแม่ แล้วก็มากอดแม่ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ที่ได้เจอแม่อีกครั้ง ทุกคนล่ะครับคิดว่ามันเป็นอย่างไร ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าสะท้อนสังคมนะครับ ดูแล้วก็รู้สึกดิ่งไปกับตัวละครมากๆ ถ้าใครชอบภาพยนตร์แนวนี้ เดี๋ยวผมจะแนะนำภาพยนตร์อาร์ตๆให้ทุกคนได้รับชมกันต่อ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่